เมื่อพวกเราทำงานจนดึกดื่นและไม่มีรถกลับบ้านเลยโทรเรียกให้พ่อแม่มารับแต่ดันไม่รู้เลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นคืนปล่อยผีพวกเราดันหลุดเข้าไปในโลกแห่งวิญญาณซะได้เอาล่ะทุกคนต้องรีบหาทางออกให้ไวก่อนที่จะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลกดไลค์คลิปนี้และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ นี่ไงเอาอีกแล้วพวกนายเอาแต่ตีป้อมตีป้อมเนี่ยจนทำงานไม่เสร็จหัวหน้าก็เลยให้เราทำโอทีอีกโอ้ยแบบ
เออ
เออพี่โมตัวดี
นี้เนี่ยจะมีรถที่ไหนมารับพวกเราเนี่ยฮะ
เออ
ก็ skin ทีนี้มา
จริง
ไม่เล่น
ใหม่อ่ะ
ก็ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าผมอยากไต่แรง
โอ
อ้าว้
ยแล้วไงดีล่ะจุ๊บแจงรถไม่มีมารับแบบนี้เราต้องโทรหาที่บ้านให้มารับแทนแล้วมั้ง
ใช่อะดิแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันทำงานกับนายอะดูไม้กวาดดิ ทำจนไม้กวาดแตกหมดแล้วเนี่ย
นี่เธอเป็นภารโรงเหรอหรือไงแล้วไม้กวาดคือแบบเอาไปไว้ไหนหมดนี่เอาไปแคะฟันหมดใช่ไหมทำไมมันแหว่งขนาดนี้ล่ะฮึ
ทำจนกวาดไม่ขึ้นแล้วฝุ่นฟุ้งเลย
ฉันเอาไปแยงพี่โมมาพี่โมมันขี้เกียจไงมันอู้
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันโทรหาที่บ้านก่อนแล้วกันบอกให้ที่บ้านมารับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมารับหน่อยครับแม่ครับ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 โอเคครับ โอเคแม่ฉันบอกว่าอีก10 นาทีถึงเอาล่ะก่อนที่เราจะออกจากที่นี่นะเรามาตรวจความเรียบร้อยก่อนดีกว่าหัวหน้าบอกให้พวกนายทำเอกสารทำหรือยัง
เออยังนะ
เอกสารอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอกสารอะไร
เอกสารอะไรอีกอ่ะ
เอกสาร
เอ้ายังไม่ทำอีกเหรอโอ้ยแบบนี้พรุ่งนี้ฉัน
ยัง
นี่
โดนลด
ไม่รู้
ต้องทำ
เงินเดือน
เรื่อง
นี่โอ้โห
แน่ๆเปิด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 เอ๊ะทำไมประตูมันติดอะสนิมขึ้นมะเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันเก่าแล้วอ่ะ
แล้วดูบริษัทของเราที่เป็นบริษัทเพาะเห็ดอย่างนั้นเหรอ
โอ้เห็ดเพียบเลย
มีน้ำยาเห็ด
วิจัยวิจัยเห็ดวิจัยเห็ด
อ้าวนี่ไง
ด้วย
ที่หัวหน้าสั่งไว้อะ
เขาติดแผ่นป้ายไว้บอกว่าให้เราหยิบกระดาษออกจากกล่องนะแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในเครื่องปริ้นและจากนั้นเนี่ยให้ปริ้นจากคอมปริ้นเสร็จเรียบร้อยรวบรวมกระดาษไว้บนโต๊ะแล้วก็หยิบกุญแจออกไปได้เลยเนี่ยเห็นไหมพวกนายไม่ยอมตรวจเช็คก่อนน่ะโดนลดเงินเดือนแน่
แค่ปริ้นเอกสารเองอ่ะหัวหน้าก็ปริ้นเองไม่ได้โห
ฉันหยิบ ฉันหยิบกระดาษแล้วนายใช้คอมเป็นไหมอะนายใช้คอมให้หน่อยดิ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันปริ้นให้นะ กดปริ้น
โอเค
เป็น
นี่ไง
ตรงนี้
เลยเป็นเลยเพื่อน
นี่กดเนี่ย
เรียบร้อย
alternate F4 อ่ะเปิดคอม alternate F4
ไม่ใช่แล้วอันนั้นปิดคอมอันนั้นปิดโปรแกรม เสร็จยังเฮ้ยนี่ไงเอกสารออกมาแล้ว
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
จุ๊บแจงเก็บรวบรวมไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวฉันหยิบกุญแจให้นะ ปึ๊บ
โอเค
โอเคทุกคนได้กุญแจทางออกมาแล้วล่ะตอนนี้แม่ฉันก็น่าจะขับรถใกล้ถึงเซเว่นละปะ
มา
โอเคงั้นเรา
วู
ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลือเนี่ยเดี๋ยวฉัน้พาพวกเราไปซื้อไอติมคนละแท่งแล้วกั
จะกลับ
เย
น
เอาสามแท่งได้ไหม้
โหยโลภเกินฟันผุ รินรินรินดีนะมีรถเมล์ขบวนสุดท้ายพอดีอะ
เอาแล้วแม่นายอ่ะ
ไม่ขับรถเมล์
แม่ฉันไปรอไว้ที่ปลายทางไงนี่ไง
อ๋อ
ฉันบอกให้แม่มารับที่ป้ายรถเมล์อะ
แม่ไม่เห็นมาเลย
อ๋อ
เอาลงได้แล้วลุงจะรีบไปส่งรถ
อ้าว
ฮะ
เอาเที่ยวสุดท้ายไง
รถเมล์รถเมล์พี่ส่งรถ
เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย
ใช่เขาจะรีบเอาเข้าอู่มั่ง แล้วไหนอะแม่ฉันอะ
โอ้ย
โทรไปก็ไม่รับแล้วด้วยสิเฮ้ย
ทางโทรอีได้ป่ะ
ตรงนี้มันจะมีงานวัดหรือเปล่าได้ข่าวว่าแถวแถวย่านนี้เนี่ยชอบมีหนังกลางแปลงฉายนะฉันคิดว่าเราเข้าไปเดินดูกันใหม่นะไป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 
ไปดูกันเปล่า
งานวัดญี่ปุ่นเหรอ
เออเห็นด้วย
ใช่ฉันอยากไปตักปลาทองอ่ะ
ระหว่างที่รอแม่
อุ้ย ทำไมบรรยากาศมันดูวังเวงแปลกๆแฮะเพื่อน
ทางไหนอ่ะ
มันเงียบมากเลยอะ
อุ้ย เดี๋ยวนะ ฉันคิดว่าพวกเราก็น่าจะมาอยู่ในจุดนัดพบที่พ่อกับแม่ฉันบอกให้มาเจอแล้วนี่นาทำไมพ่อแม่ไม่เห็นมารอเลยอะไปไหนหมดอะ
ห้องอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะมืดไปไหมเนี่ยถ้าเราไม่รีบเดินไปก่อนอะ
เออ
นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้แล้วกันนะตามแสงไฟไป
โอเค
อุ้ย นั่นอะไรอะ
เฮ้ยตัว
ฮะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฉันว่าที่นี่มีมาสคอตใหม่เหรอดูดิมีอะไรไม่รู้กำลังเล่นอยู่ตรงนั้นอะ
เออ ตัวอะไรเพื่อน
กระต่ายปะหรือว่า
หน้าตามันแปลกๆนะ
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย
ยินดีต้อนรับ ตัวบ้าอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนแอปเปิลน่ะ
มันเหมือนหัวอะไรสักอย่างเพื่อน
ใช่เหมือนหัวกะโหลกสีแดงนะ อุ้ยแบบนี้มันเริ่มมืดแล้วฉันว่าพวกเรารีบหาทางกลับไปที่เดิมดีกว่าน่ะ
พวกเราน่าจะหลอนนะ
อะไรนะ
ที่มันบ้าอะไรกันเนี่ยว้าย
อุ๊ย
อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
อะไร
อะไรครับ
อะไรเหรอพี่โม
ตอนนี้เราสามารถกดชิปแล้วมี stamina ขึ้น ชัดเลย มันชัดมาก
ไม่หรอกมั้ง
โอเค
เฮ้ย แม่พ่อนี่ไงฉันบอกแล้วไงว่าพ่อแม่ฉันมาแล้วเนี่ย พ่อ
ใช่เหรอ
ทำไมวันนี้ใส่เสื้อเขียวจังเลยอ่ะ ว้ายพ่อ
โว้ยขี่หัวมัน
ไม่น่าใช่นะ
พ่อฉันหรือเปล่ามันไม่ใช่พ่อฉันไม่โอ้ยพ่อฉันกินงูแล้วโอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ว่านี่มันแปลกๆแล้วเอาละภารกิจเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราน่าจะติดอยู่ในโลกแห่งวิญญาณเพราะว่าจำได้ไหมที่พวกเราเดินผ่านเข้าประตูเสาโทริอิมาเนี่ย
เราเข้าตัวละอีมาเพื่อน
บรรยากาศมันก็ดูแปลกไปอ่ะฟ้ากลายเป็นสีส้มมันบรรยากาศดูวังเวงเราต้องทำการรวบรวมลูกแก้วนะทุกคน รวบรวมลูกแก้วจากศพ ที่แบบสดๆเลยเพื่อเปิดประตูทางออก
เรียกได้ว่า
อุ้ยเขาลิ้นเขายาวมากเลยนะเพื่อน
และที่นี่มีศพเหรอเฮ้ยเอ้ย
มีแน่ๆ
มีนี่ไง
จริงด้วยอะมีเนื้อสดๆเลยตรงเนี้ย
แต่หยิบไปแล้วอันนี้หยิบไปแล้ว
โอ้โห
โอเค
เป็นลูกแก้วคาโครงหยีฉันไม่กล้าหยิบอะสล็อตไปหยิบเลย
เพื่อนฉันกลัว
เฮ้ยลู
ตรงนี้ล่ะ
กแก้วอยู่นี่ลูกแก้วอยู่นี่
ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วน่าจะมีคนหยิบไปแล้วอะ
สล็อตทางนี้สล็อต
ว่าไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้
ทางนี้
ไปเลย
เฮ้ยจุ๊บแจง
ทางนี้เนี่ยวันนี้มานี่
อะไรกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ไหม
โอเคโอเคโอเค
ทางนี้มานี่มานี่มานี่
เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยนายไปหยิบเลยฉันไม่อยากมือเปื้อนอะคาโครง
นี่ ลูกแก้วคาโคงอยู่นี่
เออ
นี่เหรอเนี่ยลูกแก้ววิญญาณอะ
มันมามันมาหรือเปล่ารีบหยิบรีบหยิบ
ถ้าเรารว
เฮ้ยรีบหยิบเร็ว
หยิบหยิบหยิบ
บรวมลูกแก้ว
หยิบเร็ว
หยิบหยิบ
วิญญาณได้แล้วก็
อุ้ยมันกลับมันกลับมันกลับ
พวกเราอาจจะออกจากที่นี่ได้ก็ได้นะตอนนี้ได้กี่อันแล้วอะ
สามมั้ง
เอ่ม
น่าจะ3ป่ะ3 เม็ด
โอ้
น่า
เขาไม่เห็นมั้ง
my god
สาม
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
โอ้เรียกแป๊บนะเรียกเป็นเม็ดเลยอะ
ก็ลูกแก้ว1 เม็ดไหมล่ะ
3 ตอนนะอะ3 ตอน
ขาดอีก 3 เม็ดนะ
เฮ้ย
ลิ้นเขายาวมากเลยอ่ะ
ฉันว่าลุงแกจะไปไหนเนี่ย โอ้ยนายเห็นยังไงเป็นพ่อนายเนี่ยฉันก็แค่มองผ่านๆน่ะ เห็นหลังคมๆนึกว่าพ่อฉันนะ
ว่านายกินงูเหรอ
ข้างในมีลูกข้างในมีลูกหนึ่ง
ไม่น่าใช่นะพ่อฉันเป็นเมียงูต่างหากว้าย
เร็วๆไปเก็บ
ว้าย เก็บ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 
เอาเก็บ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 
มีอีกลูกสล็อตทางนี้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 
อุ้ยอุ้ยเสียงเก็บนะ
ตามมาตามมา
เสียงเก็บดังจังอ่ะ
นี่เราได้กี่ลูกแล้ว
มีนี่มีอีกลูกมีอีกลูก
นี่ตามไฟฉันมานะ
เก็บเลยเก็บเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
นายลิ้นเขายาวมากอย่างกับงู
เก็บได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว
เราครบยังอ่ะ
ฉันคิดว่าน่าจะครบแล้วป่ะเราลองไปดูที่ประตูสิ
5/6 5 5/6 5/6
5/6เอาไว้
เอือ
ว้าย
สวัสดี
เฮ้ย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 ลุงแกหายตัวไป
รับ damage แทนชาโม
นายได้เจอประสบการณ์ลิ้น
ไม่โดนหมดครับ
อ้าวโดนด้วยกันทั้งคู่
โดนทุกคน
โดนไป3 คนนะเมื่อกี้
อ๋อเหรอเก่า
นี่ยังไม่โดนนะ
ใช่โดนทุกคน
ขาดอีกเม็ดหนึ่งเพื่อน โอ้โห ดวงวิญญาณบริสุทธิ์6 ดวงอยากกิน
เฮ้ย
เฮ้ยนะ
จัง
เจอแล้วแค่เก็บ
ไป
เลย
เลยไหม
ผมพาฝ่าไป
เก็บได้เลยไหม
เฮ้ยตรงนั้นไม่มีโซ่อะไรไม่รู้ว่าฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นประตูปะเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะ
หยิบเลย
พี่โมเก็บเลย เฮ้ยประตูเปิด
โอ้ยประตูเปิดแล้ว
มาเร็วทุกคนมาเร็ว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 เข้าเข้า
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
เข้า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 
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
อ้าว
เฮ้ นี่เราโผล่มาที่ไหนอะป่าช้าเหรอเฮ้ยแล้วตรงนี้มีเสาโทเรอิแสดงว่านี่น่าจะเป็นโลกวิญญาณชั้นที่2พวกเราจะต้องผ่านเสาเทเรอินี้ไปกี
ไม่รู้อ่ะ เหรอ่
ประตูไม่รู้ว่าไง
พ่อนายหน้าตาเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่พ่อฉันแล้วแต่ว่าเสื้อก็คล้ายๆนะน่าจะซื้อมาจากสำเพ็งที่เดียวกันน่ะ
โอ้
หน้ามันดู
โอเค
หน้าประตูข้างบ้านมากกว่าเพื่อน
คล้ายๆกันอีก
ถ้าพ่อนายหน้าตาเป็นอย่างนั้นนี่ผมบอกเลยผมจะไปเตือนพ่อผมบ้างว่าอย่ากินซุปเยื่อไผ่เยอะ
<laughs> ทำไมขนาดนั้นน่ะ
ไอ้ที่ยาวๆออกจากปากนั้นเหมือนซุปเหมือนเยื่อไผ่
ไม่ใช่เลยนั่นมันงูชัดๆทุกคนตรง
ลิ้นมันกลวงมากเลย
อ๋องูเหรอเนี่ย
นี้มีทางไปต่อนะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โหยดูเหมือนว่าเทียนของพวกเราที่ถือเมื่อกี้เนี่ยมันจะดับแล้วแต่เราได้เป็นตะเกียงมาแทนเห็นไหม
โอ้โคมไฟแบบว่า
อ๋อ
แข็ง
แดงเชียร์
<laughs> แดงจนมองหน้าทุกคนไม่เห็นอะประตูมันล็อกเราต้องหาอะไรบางอย่างฉันคิดว่าในห้องเก็บของน่าจะมีของที่เป็นประโยชน์นะ
อันข้าง
เออ
เราไปช่วยกันหาดีกว่า
หลังน่ะเหรอห้อง
นี่เนี่ยมันจะมีบ้านที่เป็นห้องเก็บอุปกรณ์อยู่อะพี่โม่
แล้วเราจะเข้าไปจริงเหรอมันจะถล่มไหมเนี่ยเก่าจัด
ไม่รู้ดิ
อ่ะไปก็ไป
อย่างน้อยถ้าเกิดว่ามีพวกชะแลงงัดเราก็อาจจะออกจากที่นี่ได้ง่ายขึ้น
อืม
อุ้ย
ว้าวเฮ้ยเอ้ยอะไร
อุ้ยตัวอะไร
อะไรเห็นอะไร
ตัวอะไร
ฉันเห็นแมลงอะเหมือนมีมด
ตะขาบหรือมด
มด
แต่มดจะตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
ไม่รู้แต่หัวมันมนๆเหมือนกะโหลกเลยอะ
ใช่เหรอ
บ้าใช่เหรอ
ขอดูดิ
ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
จริงๆอ่ะเข้าไปดูดิผมไม่ไปนะผมไม่ไปนะบอกไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เออผมขอตามหลังได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยเอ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 ้ยหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยแต่ทำไมมันมีตูดด้วยอะ
อ้าวมีตูดสิ
ตูดมันเป็นป้องๆเหมือนคล้ายๆแมลง
อ้าวมีตูด
คุณคลานเหรอ
เฮ้ยเพื่อน เราสามารถแอบในพุ่มไม้ได้นะ
โอเค ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องการคือหากุญแจเพื่อเปิดประตูเกตทางออกโอ้โอ้
โอ้โห
เออ
โอ้โอ้มันคือ
โอ้
ผมบางมากอ่ะ
ตะขาบเหรอ
ตะขาบผมบาง
เฮ้ยนี่มันอยู่ในแก๊งเราตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
น่าจะมาแทนฉันนะฉันว่า
แก๊งโจรสลัดผมอะอ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว
ไม่รู้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ว้าว
ไปจะเข้ามา
มีคนโดนแซบ ว้ายไอ้มันมีสองตัวมันมีสองตัว
ผมก็อุตส่าห์แอบทำไมยังลากเข้ามา
ฮะ
มันมีตัวเดียวมัน warp มา warp มาหานายโดยเฉพาะเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
ทุกคนเข้ามาในสุดมีกุญแจนะ
โอเค
โอเค โอ้ตอนนี้ฉันกำลังตามหลังมันอยู่เขาบอกว่าตามหลังตะขาบหัวโล้นตะขาบหัวโล้นจะไม่กัด
ใช่เหรอ
เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะตามสำนวนไทยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุภาษิตต่างหาก
อุ้ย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  โอ้โห
ฉันไม่แอบแล้วเพื่อน
ฉันว่ามัน
ไปดี
เข้ามาเร็ว
คล้ายๆปลวกอยู่นะ
กว่า
ไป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 
ว่าไหม
ไป
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอบ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีจุ๊บแจงฉันเห็นฟันเธอ
มีกุญแจยังมีกุญแจ
เฮ้ยอะไรข้างหน้านั่นอะไร
ไหนอะ
แล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
กุญแจ
อ๋อนี่ไงฉันเจอแล้ว
ที่พื้นอ่ะ
โอเคเก็บคนละอันเลยนะอุ้ยเข้าไปอยู่ safe zone ก่อน
จะกลับยังไงก่อนเฮ้ยเดินตามหลังมันได้นะ
ก็ ต้องรออ่ะ
ใช่เหรอ นี่ไง
ใช่นี่ไง
แล้วก็กลับไปพุ่มเดิมเออพุ่มเดิมพุ่มเดิมแบบ
ไอ้กุญแจ
ตาเอ๋
รอมันไปก่อนรอมันไปก่อน
ตาเอ๋อุ้ยมันมาแล้วมันมา
ตามหลังตะขาบผมบาง
โอ้โหตะขาบหน้าคน
อุ๊ยไปแล้ว
ตะขาบหน้าคนแต่เธอน่ะหน้าใครไป้แล้ว
วิ่งแล้วเว ย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วออกแล้วนะ
อา
แค่กุญแจกันมา
ออกแล้วนะ
เดี๋ยวๆๆๆสล็อต
ครบใช่ปะ ว่าไง
ยัง
ไม่รู้
นายดูอันนี้ดิ
ผม
ตุ๊กตาผี
โอ้โหฉันคิดว่าก่อนหน้านั้นมันน่าจะเป็นตุ๊กตาที่เขาจัดพิธีการไหว้อะแต่ว่าทำไมหน้าตามันเละตุ้มเป๊ะแบบนี้อะโอ้ยเมียวแล้วอยู่ที่นี่มันหลอนเกินนะ
นั่นน่ะดิ
คุณนายออกมาเร็ว
อ้าว
หน้าเหมือนคนแต่งไปเล่นลิเกแล้วแบบออกไปเล่นน้ำช่วงสงกรานต์แล้วโดนฉีดอ่ะ
อ๋อหน้าเยิ้มเหรอ
มันต้องมีกุญแจทุกคนเปล่าเพื่อนมันต้องมีกุญแจทุกคนหรือเปล่า
นายอย่า
ไม่รู้เหมือนกันอะฉัน
ฉันมี
ไม่ต้อง
จะลองเปิดดูแล้วกันนะ
แล้วฉันมีแล้ว
โชะ
เพราะว่าถ้าเปิดประตูนี้ออกเราก็น่าจะออกได้เปล่า
เฮ้ยประตูเปิดได้ประตูเปิดได้
อ่ะไปสิครับไปสิ
ไปทุกคนไป
เออเนี่ย
โอเค
ครับ
ได้
ไม่ต้องมีทุกคนไม่ต้องมีทุกคน
ว้าวเฮ้ยข้างหน้ามีบ้านด้วยอะ
เฮ้ยดีจัง
โอ้แต่บ้านอย่างนี้นี่
เฮ้ย ฉันมองไกลๆเหมือนฉันเห็นอะไรขยับขยับแปลกๆนะในบ้านอะพวกนายเห็นเหมือนกันปะ
ลมมั้ง ไม่เห็นอะ
ว้ย
ไม่ค่อยเห็นอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ฉันมองแบบลึกเข้าไปอะฉันเห็นเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแต่งหน้าอยู่โอ้โห
อุ๊ย
เออ
โอ้โหกระสือสาว
มาแต่งหน้าด้วยกันไหมเจออุ้ยมองกระจกไม่เห็นเลยขอดูหน่อยสิว่าด้านหลังโอเคหรือยัง
โอ้โห
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ไป ฝึกพิลาทิสที่ไหนจังเนี่ยยืดหยุ่นเหลือเกิน
ฉันคิดว่าเขาน่าจะเล่นยิมนาสติก
เราต้องเข้าไปไหมอะ
ฉันว่ามันมีทางเดียวที่เราจะสามารถออกไปจากโลกวิญญาณนี้ได้นะนั่นก็คือเราต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆอะทุกคน โอเคทุกคนเปิดประตู เฮ้ยมันมีม่านด้วย
เฮ้ย
พี่โมจะได้ยินเสียงหวีดๆมันคืออะไร
ฉันว่าม่านเนี้ย
ไม่รู้
เอาล่ะภารกิจมาแล้วเราต้องทำลายกระถางดอกไม้ของผู้หญิงคนนี้17อัน
ว้าว
โอ๊ย
และต้องบอกว่าเธอกลัวเทียน
อ๋อ
เทียนอะไรเทียนที่มือเรานี่เหรอ
แต่เราไม่มี
ว้ายโอ้ยโอ้ย
เรามีโคมไฟได้ไหมอ่ะ
อุ๊ยเกือบๆๆๆๆ
หุยหัวมันน่ากลัวมากอะ
อุ้ยตรงนี้มีกระโถนไม่ใช่กระโถนกระถาง
กระถาง
กระโดด
แหมมาเป็นกระโถนเลยนะ
ประตูเปิดได้
แสดงว่าจุดนี้คือจุดปลอดภัย
นี่แหละอะฉันทำลายแล้วทำลายไป6แล้ว
ให้ทำ 17 อันฮัลโหล
17 อัน
เฮ้ยเรามีตั้ง6คนเราทำลายคนละ2ก็ได้ดิ
จริง
ฉันทำลายไป4แล้ว
ว้ายฉัน
เฮ้ยมาแล้ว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 
กำลังมองเห็นจุ๊บแจงกำลังอ๋อไม่ใช่
โอ้โห
เออ
จุ๊บแจงสิชิปปี้โมต่างหากที่ตายน่ะ
จุ๊บแจงด้วย
แจงก็ตาย
ฝั่งนี้ไม่มีแฮะกระถางต้นไม้เลยได้ไหมไม่ต้องกระถางดอกไม้อะ
ตายหมด
โอเค
เฮ้ยเหลืออีก4 อันเองนะ
ทำลาย14
เหลืออีก 4
เหลืออีก
เฮ้ยเหลือ
อัน
2
อีกอันเดียว
ขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง
ทำลายแล้วเอ้ย
17 นะ17
เยี่ยม
เฮ้ยทางขึ้นชั้นสองเปิด
มีอะไรเปิดเหรอ
ทางขึ้นชั้นสอง
ชั้นสอง
นี่ตรงนี้มีบันได
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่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 
ขึ้นเลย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 
ไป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 
ไปล่ะ bye bye
โอ้
โอ้
ข้างบนมีชั้นสองมีอะไรอ่ะ
ที่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาข้างบนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ
ลาก่อนคุณนะ จริงหรือเปล่า
แน่ใจเหรอ
แล้วเราควรจะทำไงต่อไปดึงไม้นี่ออกแล้วกันถ้าปีนออกทางหน้าต่างน่าจะได้อยู่
โอเค นายรีบ
โอเคว้าย
โอ้
อ้าว
แป๊บนะเราจะขึ้นบนไม่ใช่เหรอ
เอ้ย ใต้ถุนบ้านเขาอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อน เราตกบ้านลงมาแล้วไหนบ้านอะเรามาโผล่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิเหมือนมันเป็นหลุมประตูมิติอะแต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีรูแบบนั้นอยู่ในบ้านจริงๆอะ
โอ้
ใช่
โอ้ยเจ็บชะมัดเลยก้นกบฉันเกือบพังอะ แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
โหมีเสาโทรอีกแล้ว
อุ๊ยจริงด้วย
เพื่อนเราจะเข้าไป
เฮ้ยแสดงว่า
โลกยมทูต
นี่เราน่าจะผ่านระดับที่3มาแล้ว ถ้าเราสู้กับปีศาจครบทั้ง158อัน
อ้าว
เราจะสามารถกลับบ้านได้
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เราตายที่นี่เลยได้ไหมเราโหร้อยอันเลยเหรอ เราตายเลยได้ไหม
ภารกิจมาแล้วทุกคนเราต้องเอาสร้อยคอบางอย่างเอาไปให้
เฮ้ย
เนโกะมาตะ
เนโกมาตะ
เนโกมาตะ
เป็นสร้อยคอของน้องสาวอะ
แมวเหรอปีศาจแมว
แล้วเราจะไปหา
มัน
ว้ายนี่เหรอเนโกะมาตะโอ้ไม่ใช่นี่น่าจะเป็นน้องสาวหรือเปล่า
ที่ไหนอะ
ไม่ใช่
ในโกมาตะคือพูดที่เป็นแมว
ว้าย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสามารถ steal ได้เราสามารถ steal ว้าย
อ๋อต้องเราต้องดึงสร้อยจากนาง
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนายหยิบมาได้ไหมนายหยิบมาได้ไหม
ผม
ทุกคนดูนี่ดูในมือฉัน
อ่า
ทัน
นี่ ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
ฉัน
ได้มาแล้ว
รอแป๊บนึงฉันไปเอาด้วยฉันไปเอาด้วย
ได้มา
ครับแป๊บนะ
ถ้านายได้ก็ดีนะ
ของเอา
อ้าว
ศูนย์เปล่าหมด
โธ่จุ๊บแจง
มัน
เฮ้ย
อ่ะ
ผ่านมาได้ยังไงอะ
ทุกคน
ว่าไง
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
ฉันจิกมาแล้ว
โอ้ย
ฉันจะเอาด้วย
ไป
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันรอตรงนี้ได้ไหม
นี่แสดงว่าเธอห่วงสร้อยคอเธอมากเลยนะเนี่ยแค่เราเดินเข้าไปใกล้ๆก็คือวิ่งมาแล้วว้า
เดี๋ยว เอา
อ่ะ
เคจ้ะ
ไปข้างหลังได้ไหมจุ๊บแจงขโมยจากข้างหลัง
ได้แล้ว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 
เอออ๋อขโมยจากข้างหลัง
ใช่
ใช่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 เมื่อกี
สล็อต้
ฉันตามหลังไปแล้วหยิบได้
นายต้องไปเอาข้างหลังนะ
นายต้องรอให้มันหันหลังก่อนน่ะ
ไม่เป็นไรงั้นฉันคิดว่า สร้อยคออะเราเอาไปให้ท่านเนโกมาตะก่อนไม่รู้ว่าเขาจะเอากี่เส้นน่ะเราลองเอาไปให้เขาก่อนดูไหม ยังไม่รู้เลยว่าเนโกมาตะคือใครอะแต่เนโกนี่มันแปลว่าแมวใช่ไหม อุ้ย
แมวครับ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยทำไมหยุดงั้นน่ะ
สร้อยคอของฉันอยู่ไหน ว้า ใจเย็นๆดิพวก
งั้นผมไปหาเนโกะไปหาเนโกะมาตากันดีกว่า
หาทางหนีเหอะ เฮ้ยเดินตามพี่โมเดินตามเดินตาม
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีบ้าน เขาเดินไปบ้านอะแต่ว่า
เฮ้ยมันมีตำหนักเหรอ
อ่ะ
ว้าย
อ่ะ
ว้าย
สวยแล้วไงเอ้ย จุ๊บแจงจุ๊บแจงไปที่ตำหนักจุ๊บแจงไปที่ตำหนักอ้า
อุ้ย
โอ้โหฟันอย่างแหลม
โอเคก็คือ
มันเดิน ไปทางนู้นอย่างเดียวเลยอะ
ต้องไปทางนั้น
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
แต่ว่า
ได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยรอตรงตะกิดรอตรงตะกิด
อุ้ยเอามาด้วยกันเดี๋ยวก็มา
เฮ้ย รอ
เฮ้ยมันจะมาอีกแล้วจุ๊บแจงมันจะมา
กันหมดเลย
อย่า
อีกแล้ว
ไม่นะชโม
อย่า
เราไปได้พี่แป้ง
อย่า
ฉีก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 
พี่แป้งเราไปได้
อย่า
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
ฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ว
โอเค
โอ้ฉีกฉีกฉีก๊ฉีกฉีกไปฉีกไปฉีกไป
อุ ย
อู้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได้เป็นศาลเจ้า
ได้สร้อยคอมาหรือเปล่า ได้มาครับท่านเนโกะมาตะ งั้นเจ้าก็สามารถออกไปจากโลกของข้าได้ ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเปิดออกนะ
เมื่อกี้ผมเห็นประตูอยู่
เอออะไรเปิด
อุ๊ย
เฮ้ยมีทางออกเปิดออกแล้วตรงนู้น
โอ้ยกำแพง
เราจะเดินไปยังไงก่อน
ฉันไม่รู้ดิเราต้องเดินตามไอ้ผีฟันแหลมนั่นไปอะ
โอเค
ฮะเขาฟันแหลมด้วยเหรอ
แล้วฉัน
อ้อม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 
โอ้ว้าว
เราอ้อมได้เพื่อนเรา
ผี
พี่โมพี่โม
อ้อมได้
อันนี้น่าจะเป็น
พี่โม
ผีไร้หน้านะอันนี้เป็นผีไร้
โย
งืมงืม
หน้า
โย
งืม
ไปเร็ว
ไปแล้วจ้า
ชะโมล่อไปแล้วชะโมล่อไปแล้ว
ไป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 เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเฮ้ยเอ้า
โอ้
เฮ้ย
สุดวับมาเลย
นี่เราโผล่มาในโลกไหนเนี่ย
โอ้มากันเลยหมดเลย
เฮ้ย
เนี่ยมันบ้านใครอ่ะเอ้ย
โลกข้างๆ
โลกหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยเอาเอา
อุ้ยเอ้า
อุ้ย
เจาะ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 
อะไรอ่ะ
ตกใจ
ไม่รู้ไม่คือ
อยู่ดีๆก็เฮ่เพ่เว่มา
เออ
ไม่ได้มีการเตรียมหรือแบบการบิ้ว
แค่เว่
เออ
อะไรก่อนเข้าเลย
หรือว่าเขาคือเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าเฮ้ยมีคัมภีร์ด้วยนะ ไหนฉันดูหน่อยสิ
เอาละมือปืนเลย
คัมภีร์นี้เขียนเมื่อวันที่ 26 กันยายน 1874 เขาบอกว่าฉันลองพยายามให้อาหารโดโมโกโมดูแต่ว่าแทนที่มันจะกินมันกลับวิ่งไล่ฉันแทน ถ้าเกิดว่านายเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีมีบางอย่างที่นายจะต้องตามหาก่อนให้ตามหาหม้อที่อยู่บนโซฟาแล้วก็เนื้อปริศนาที่ถูกซ่อนเอาไว้ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรอกนะแต่ว่ามันเป็นของที่สำคัญมากๆลงชื่อซากิ เขาบอกให้เราcareful ด้วยเพื่อน ระวังตัว
เฮ้ยเพื่อนแต่ผมลืมเอาให้ในโกมาตะนะมีตั้ง3
อ๋อ
อัน
โอ้ถ้าอย่างนั้นฉันคิดว่าพี่กิตเอาไปใส่เลยดีกว่านะ
อืม
เอาใส่แมวที่บ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะตะกิดมีสามเหรอฉันมีสองอู้ทำไมสร้อยเขาเยอะจัง
ใช่ อาจจะ
เข้าบ้านกันไป
เอาไปขายในโรงรับจำนำได้อ่ะ
ขาย
เอ้ยฉันได้ยินเสียงแปลกๆนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเสียงบ้าเลย
เฮ้ยเสียงอะไรข้างในอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหนี่มันหัวคนจริงวะเนี่ย
น่ากลัวมากเลย ฉันลองสำรวจดูรอบๆดีกว่า
หัวคนเป็นปุ๋ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นอะไรแวบๆโอเคโอเคไปด้วยไปด้วย
เพื่อนๆฝั่งนี้มาได้นะ
ผมเห็นอะไรแวบๆนะแป้ง
ไม่มีประตูด้วยอะ ว้าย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร
สาวใช้เหมือนสาวใช้
ไม่รู้อะ อันนี้มันบอกว่าให้วางหม้อได้
แต่
เราต้องหาหม้อเขาบอกอยู่ตรงโซฟาใช่ไหม
อืมแต่โซฟาตัวไหนอะไม่เห็นมีแต่เก้าอี้เนี่ย
ทำไมใครเดินตึงๆมีคนเดินตึง
เขาเดินไปทางเนี้ยแป้งแล้วเขาไปไหนแล้ว
มันมีคนเดินอยู่นะแป้ง
ไม่รู้
มันมีคนเดินกับใครอ่ะ
แต่ฉันก็จะหาห้องไปอยู่เนี่ย เฮ้ยนี่ไงโซฟา หม้อนี้เหรอ
ๆมีหม้อไหม
นี่ไงเจอหม้อแล้วเจอหม้อแล้วเจอหม้อแล้ว
ว้าย ว้าย
โอ้โห
ทำไมมันลากหาเพื่อน
อุ้ย
สวัสดีค่ะหิวมากเลยค่ะ
เฮ้ยเขามีสองหัวด้วยใช่ไหมน่ะ
ใช่สองหัวในร่างเดียว
ใช่
เอ๊ะ
โอเคหยิบหม้อมาแล้ว
โอ้โหเขาเดินไปหน้าบ้านน่ะ ฉันเอาหม้อมาแล้ว ฉันวางหม้อนะ โอเคพี่กิตวางละ งั้นฉันเอาหม้อนี้กลับบ้านเลยแล้วกัน
เออเอา
อ่า
พร้อม
ไปขาย
สบายแล้วได้ของฟรี
พร้อมปรุง
ต่อไปเขาบอกว่าให้เราหาเนื้อสดๆมาทำอาหารให้กับ โดโมโคโมะอ่ะ
เอาโอเคชะหม้อนอนลง
งั้นไหนๆก็ไหนๆ
อย่าเลยอันนั้นเนื้อเน่า
ฉันเอาสร้อย
เอาละเอากลับ
ใส่ลงไปด้วยแล้วกัน
งั้นฉันเอาหม้อใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย
ฉันลองดูสิเป็นหม้อซ้อนหม้อไม่ได้อ่ะ
เออ ไม่ได้ฮะ
เราต้องหาเนื้อแล้วเนื้อมันมาจากไหนเนื้อปริศนาน่ะอุ้ย
อุ้ยเขาเดินมาแล้ว
เขามีสองหัวจริงด้วย
คุณพี่
ซ้ายมือนี้เปล่า
อยากกินเนื้อปริศนาแบบไหนดีครับตรงนี้ปะที่หม้อมาม่าไม่ใช่
เฝ้าฝั่งนี้ โอ้ยไม่ใช่นี่ชาม
นี่อะไรอะ
เปล่า
อะไร
อุ้ยนี่ไง
ผีอยู่ในห้อง
โอ้โหนี่เนื้อปริศนาเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
เนื้อหรือลูกโป่ง
เป็น
พวกนาย
เป็นลูกโป่ง
เคยดูนี่ปะจุนจิอิโต้อะ
จุนจีโต้
เหมือนมาก
เออ
อ๋อเคย
เลยอะ
เฮ้ย
ดู
นี่มันลูกโป่งหน้าคนนี่
บอลลูนเนื้อคนเหรอ
โอเคงั้นฉันเอาหน้าถลกหนังนี่ไปแล้วนะ
ว้าย
ว้าย
อุ้ย
โอ้โหใจเย็นๆก่อนเพื่อน
อุ้ย
อยากกินไหมจ๊ะอยากกินไหมจ๊ะ
มีทั้งสองหัว
ว้า
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
เอกเขาอยากกิน
ฉันเข้าแล้วฉันเข้าแล้ว
ยเข้ามาไม่ได้หรอกไอ้น้องโหม
โอ้โหฮ่าฮ่า
ใส่ลงไปได้เปล่าอ่ะจะลองใส่ดูนะ
ใส่เลย
โอ้ยกลิ่นหอมเย้ายวนใจมาก
โอ้ยนายหิวเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนายจะกินจริงเหรอ
ฉันได้ยินเสียง
มันได้ยินเสียงปิ๊งปะเอ้ยเสียง
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ใครกดจะโคก
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เสียงอะไรอะ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงทางเปิดทางเปิด
ที่ไหน
เอ้า
ตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่างอุ้ย
อุ้ย มีลูกโป่งเนื้อคนเต็มเลยอะ เก็บได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห โอ้โหตรงนี้ก็หลอนไปเถอะใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไม่อยู่ละ